ฮะ เอ่อ เอ่อ เอ่อเอ่อที่นี่มันที่ไหนกันแน่เนี่ย นี่ฉันฝันไปงั้นเหรอ ฮะ เอ่อเอ่อเสียงอะไรอะ ฮะเออเออ แก แกต้องการอะไรจากฉัน เล็กนายเป็นใครกันแน่เนี่ย
ใจเย็นๆสิภูฉันไม่ได้ทำร้ายนายสักหน่อยนะเรากับนายอยู่ร่างเดียวกันนะแล้วถ้าฉันฆ่านายลงไป ฉันก็จะตายอยู่ดีไม่ใช่เหรอ ฉันจะมาบอกแค่นี้แหละว่าผนึกของพ่อนายกำลังอ่อนแอลง และถ้าผนึกของพ่อนายน่ะพังลงไปแล้วก็ ฉันจะควบคุมร่างของนายสมบูรณ์ยังไงล่ะ แล้วถ้านายยังนิ่งเฉย เพื่อนๆของนายจะได้ตายแน่นอน